สวัสดีครับอยู่กับรายการพาร์คอยากเล่า episode ที่ 14 นี้นะครับจะมารีวิวหนังที่มีชื่อว่า Doraemon The Movie ฟากฟ้าแห่งยูโทเปียของโนบิตะ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า The Movie เนี้ย เพิ่งไปดูมาตอนปี 2025 นี่แหละ ซึ่งเขาเอามาฉายในโรงอีกรอบตอนปี 2025 เพราะว่าเป็นการฉลองครบรอบ 45 ปีโดราเอมอน The Movie ซึ่งทำให้เรามีโอกาสไปดูโดราเอมอน The Movie ภาคนี้ มาเข้าเนื้อเรื่องย่อกันดีกว่า เนื้อเรื่องย่อก็จะมีอยู่ว่า โนบิตะอยากจะ ไปอยู่ในเมือง ยูโทเปีย ซึ่ง ในเมืองนั้นจะมีความอุดมสมบูรณ์ ทั้งอาหาร ทั้งความคิด ทั้งการเรียน ถ้าโนบิตะได้ไปอยู่ในโลกแห่งนั้น โนบิตะจะสุด perfect วันหนึ่งโนบิตะได้เจอกับ ยูโทเปียของจริงที่สวนหลังโรงเรียน และก็เกิดการผจญภัยเกิดขึ้น ต้องบอกไว้เลยว่า The Movie นี้มันดีมากเลยจริงๆ เพราะว่า มันทั้งครบรสแล้วก็ สานสัมพันธ์ ของเพื่อนๆของโนบิตะได้ดีมาก รวมถึงตัวละครใหม่อย่างหุ่นยนต์แมวสุด perfect ตัวละครนี้คือแบบว่าซึ้งมากๆ คือมันทำให้เราเห็นว่าแค่หุ่นยนต์แมวก็มีหัวใจ ถึงแม้จะหลงผิดไปนิดนึงแต่ก็ กลับมาได้ แล้วก็ตอนจบนี่ซึ้งมากๆ แล้วก็มันทำให้เห็นว่าโนบิตะเนี่ยเขาก็อยากดีอยากเด่น อยากเป็นแบบว่า คนที่แบบเรียนเก่ง แต่สุดท้ายแล้วอะ โนบิตะก็ไม่ได้ดี ขึ้น เหมือนเดิม คือมันสะท้อนให้เห็นว่า คนเราอะไม่จำเป็นต้องดี perfect ก็ได้ แค่เป็นตัวของตัวเองก็พอแล้ว ฉากเกือบสุดท้ายนี่ซึ้งมากอะฉากที่อยู่ ในภาพเนี้ย ในโดมของมันอะ คือแบบซึ้งมาก โนบิตะพูดความดีของเพื่อนตัวเองอะแม้แต่ใจแอนแม้แต่ซูนิโอ ที่ชอบแกล้งพวกเขาอะโนบิตะก็ยังพูด ความดีของแต่ละคนออกมา The Movie เรื่องนี้ความซึ้งพอๆกับไดโนเสาร์ตัวใหม่กับของโนบิตะ แต่มันลึกกว่านั้นอีกอะ คือมันมีเรื่องความสัมพันธ์เหมือนกันเลย แต่นี่คือความสัมพันธ์ของพวกพ้องที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันสำหรับพาร์คอยากเล่า EP นี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะก็ไม่อยากให้สปอยอยากให้ไปดูเองในโรง นะก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย